ดูดวงราศีมังกรในปี 2567 ดวงชะตาท่านตกตำแหน่ง พูดตรงขวานผ่าซาก ไม่เกรงใจใครทั้งนั้นเพราะเป็นคนตรงเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีจิตใจดีแต่ว่าไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ ชอบชัดเจนชอบตรงไปตรงมาลักษณะของชาวราศีมังกรในปีนี้ตกตำแหน่งที่ดี อำนาจบารมีวาสนาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งตรงไปตรงมา ดวงชะตาเทพหนุนดวงแรง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงแรงให้รีบนะครับรีบในที่นี้ก็คือรีบให้รวยนะครับรวยเร็วๆอย่าไปรวยช้าๆนะครับเงินทองไหลมาเทมาอย่าปฏิเสธช่วงชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งชะตาที่ดีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนารางวัลใหญ่นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนารางวัลกลางนะครับเรื่องราวต่างๆจะบอกว่าให้ท่านรีบรับไว้ให้หมด ท่านอย่าปฏิเสธกับทุกสิ่งทุกอย่างความร่ำรวยความสุขสมหวังดังใจหมายสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานตั้งจิตตั้งใจมั่นขอพรและมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือการ ตั้งตนเป็นคนดี ความสุขสมหวังดังใจหมายบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองถึงแม้เทพเทวดาจะมาหนุนดวงชะตาของท่านท่านจะสุขสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองแต่ว่า เรื่องบางเรื่องท่านก็ไม่ช่วยนะ ท่านเทพเทวดาต่างๆท่านก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่าท่านไม่ได้สนใจกับสิ่งที่ท่านผิดถ้าท่านทำถูกเทพเทวดาจะหนุนนำดวงชะตาเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเลือกเอา ท่านจะทำดีหรือทำร้าย นะครับถ้าทำร้ายแน่นอนครับบางคนอาจจะบอกว่าทำร้ายมาเยอะเห็นเขารวยเอารวยเอา นะครับผมสุดท้ายเป็นยังไงครับบั้นปลายชีวิตก็ตกทุกข์ได้ยาก ไม่ประสบเร็จไม่สมหวังดังใจหมายประสบสำเร็จจะต้องทำคุณงามความดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใสดวงท่านแรงอยู่แล้วให้รีบรีบร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ดวงชะตาตกตำแหน่ง คนรักก็มาหนุนนำหรือว่าคนที่เมตตาท่านจะมาหนุนนำจะร่ำรวยโดยไม่ทันตั้งตัวจะรวยจะเฮงจะปังจะประสบสำเร็จรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายเงินล้านจะเข้ามาแตกจริง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าท่านจะเสี่ยงโชคไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะได้มีโชคลาภครั้งใหญ่ อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดนะครับการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับรวยในโชคชะตาท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างน่ากลัว นะครับเขาเรียกว่ารวยอย่างก้าวกระโดดนะครับโคตรจะรวยโคตรจะเฮงโคตรจะปังประสบความสำเร็จในตำแหน่งความเฉลียวฉลาดจะเกิดขึ้นในโชคชะตาอยู่ดีๆก็มีสติปัญญาคิดทุกสิ่งทุกอย่างออกคิดจินตนาการภาพต่างๆออกทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ปกติมันเหมือนกับมืดแปดด้านแต่โชคชะตาของท่านอยู่ดีๆก็แสงสว่างเข้ามาด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาเรื่องราวดีๆเรื่องราวร้ายๆจะได้มาลายหายไปสิ้น ด้านซ้าย3ดาบด้านขวา3ดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะได้เจอสิ่งที่ใช่นะครับมันเหมือนโดนบีบบังคับเขาเรียกว่าบีบบังคับให้รวยมันไม่มีเรื่องไม่มีเหตุไม่มีผลมันจะต้องรวยมันจะต้องเฮงมันจะต้องปังมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา นะครับมันจะเจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอยู่ดีๆมันก็เหมือนกับโดนบีบให้ท่านรวยท่านเอาไหม อำนาจบารมีวาสนาเงินล้านเข้ามาแตกจริงนะครับเตรียมเงินเตรียมทองนะครับเรียงเอาไว้เป็นตับเป็นตับให้ท่านเก็บเงินเอาไว้ยิ้มออกละทีนี้หนี้สินต่างๆจะมาลายหายไปสิ้นดวงชะตาเปิด ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่ย้ำนะครับด้วยตัวท่านเอง ข้าให้เองรวยเองก็ต้องตั้งใจทำมาหากิน ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง ตั้งจิตตั้งใจมั่น ไม่ใช่ไปขอคนอื่นนะครับ ด้วยดวงชะตาของคุณนะครับไม่เกี่ยวนะครับว่าท่านจะต้องเป็นคนอย่างไร แต่ด้วยดวงชะตาของชาวราศีกุม ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าเราไม่ได้ระบุใดทั้งสิ้น นะครับแต่ว่าโชคชะตาของท่าน เองขอใครไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่ นะครับ ท่านต้องทำด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจะเต็มในปีนี้ จะไปขอความช่วยเหลือ มันเสียศักดิ์ศรีสำหรับท่านหรือเปล่าองค์เทพเขาไม่ยอมไม่ใช่ท่านทำไม่ได้ ท่านจะขอได้ แต่ถ้าขอแล้วไม่เสียศักดิ์ศรีทำไปเลย ข้าจะโดนจิตโดนใจเอง เราเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาโชคชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งอำนาจบารมียิ่งใหญ่ ไม่ใช่ตัวท่านยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีพ่อยิ่งใหญ่ขุนหนุนนำดวงชะตาท่านอยู่ ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีบังเกิดหนุนนำในโชคชะตา ดวงชะตาจะทำอะไรก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะมีสิ่งดีๆบังเกิดในโชคชะตาเพราะฉะนั้น ท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผน ทำตัวเองให้ดูเด่นดูปัง รักตัวเองให้เป็นอย่างมากที่สุด และดวงชะตาท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งฉลาดเฉลียวฉลาดจนผีกลัวคนกลัว อำนาจบารมีวาสนาท่านได้มาโดยง่าย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาอำนาจ นะครับเหมือนโดนแขวนเอาไว้ นะครับเหมือนใส่หน้ากากนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ชิงไหวชิงพริบการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเงินทองบารมีท่านเศรษฐีเงินล้านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จนะครับเงินทองกำลังจะประเดประดังเข้ามาไหลมาเทมาประสบความสำเร็จทำให้ท่านรวยเป็นเศรษฐี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรวยรวยรวยนะครับต่อจากนี้ไปดวงชะตาจะเรียกว่ารวยก็รวยไม่สุด เพราะว่าท่านยังไม่ฮึกเหิมนะครับทำจิตใจให้ฮึกเหิมต่อสู้แข่งแย่งบารมีวาสนา นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะสุขสมหวังดังใจหมายคู่ครองท่านจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับคู่รักจะได้สมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะครับราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เดินทางต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนามีความสุขสันต์หันษาเกิดขึ้นสี่ไม้เท้าอำนาจบารมีวาสนาเจริญรุ่งเรือง นะครับผมทำอะไรก็จะรับทรัพย์เป็นเงินเป็นทองไปหมดจับนั่นก็เป็นเงินจับนี่ก็เป็นทองเสกให้มันเป็นทองขึ้นมา อำนาจบารมีวาสนาของเก่าของท่านตามติดเทวดาตามติดหนุนนำดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับเรื่องราวต่างๆกำลังจะประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านมีความสุขเป็นอย่างมากนะครับผมการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดถึงพระพุทธองค์เมตตานะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับผมทำให้จิตใจของท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับมีพรหมวิหารสี่อยู่ในศีลห้านะครับประสบความสำเร็จ ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ดวงชะตาท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายถิ่นฐาน อำนาจบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ความสุขสมหวังดังใจหมายถูกหวย มีโชคลาภเงินทองบารมีสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิด นะครับดวงชะตาท่านมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ดีดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาว จะร่ำรวยพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านควรที่จะต้องใช้แว่นขยาย ส่องดูดวงชะตานะครับกับเลนที่ดีเลนร้ายจัดแจงตามแบบแผนใช้ไม้บรรทัด นะครับวัดกับปัญหาต่างๆ เส้นชะตาชีวิตเป็นเส้นที่เรียบร้อยผมบอกได้เลยว่าชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีอยู่ฝั่งเกาะแสดงว่าชีวิตผู้ท่านจะต้องมีความสุขสงบสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยเส้นชะตาชีวิตความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน โชคลาภของท่านเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาตกตำแหน่งพุ่งชนเส้น ผมบอกได้เลยว่าสมองท่านกำลังปราดเปรื่องฉลาดเฉลียวชัดเจนเอาจริงเอาจังเรื่องร้ายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นประเดประดังเข้ามาแต่ว่าท่านก็ปัดเป่าไปได้ นะครับผมด้วยดวงชะตาที่มีอำนาจบารมีวาสนาครับผู้คนต่างๆไม่ค่อยยอมเชื่อในสิ่งที่ท่านมีนะครับเพราะฉะนั้นท่านทำไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปสนใจดวงชะตาท่านตกตำแหน่งวาสนาจึงถือว่าเป็นบุคคลผู้นั้นเป็น ตัวของตัวเองสูงมาก นะครับมีผลดีและผลร้ายเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับการจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างความสุขนะครับอายุยืนยาวนะครับหลักฐานแห่งความสำคัญเกิดขึ้นนะครับโชคชะตาที่ดินนะครับอุดมสมบูรณ์ประสบความสำเร็จนะครับท่านจะทำสิ่งใดก็จะสมดังปรารถนามีความสุขในชีวิตและมีความรักที่สงบ นะครับโชคชะตาไม่ค่อยมีศัตรูในช่วงนี้ ครับผมถ้าดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะนี้นะครับปล่อยไปตามดวงชะตาอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าดวงชะตาท่านไม่เป็นตามลักษณะนี้ให้หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานเพราะว่าดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความสุขสมหวังดังใจหมายจะเข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่จะรวยไม่รู้ตัว ความสุขสมหวังดังใจหมายเข้ามาเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็คือความแน่นอนในความรวย เกิดขึ้นในโชคชะตาเราไม่ได้อวยเราไม่ได้สนใจแต่ในโชคชะตาเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ความสุขสมหวังดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะโยกย้ายไปถึงจากแดนไกล ผู้คนจากแดนไกลหรือว่าท่านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าหรือว่าจะเป็นใครนะครับอาจจะนำพาโชคลาภให้แก่ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออเดอร์ใหญ่ big order ท่านจะได้เจอออเดอร์ใหญ่ครั้งใหญ่ในครั้งนี้โอกาสเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตาบุญกุศลจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านส่งผลให้ครอบครัวของท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนจะมีความแช่มชื่นแจกเงินจับจ่ายกับผู้พี่น้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกชายของท่านลูกสาวของท่านหรือว่าแฟนของท่านนะครับจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาวนะครับเหมือนกับดวงดาวกำลังจะพุ่งไม่ใช่ดาวตกนะครับแต่ว่าเป็นดาวพุ่งดาวพุ่งขึ้นทะยานขึ้นฟ้าทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายสุขสกาวบนแสงสว่างน้ำแสงสว่างจะส่องลงมาพระสุธาทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งบุญบุญกุศลวาสนาทำอะไรก็ประสบเร็จไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งนะครับผมมีการเขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเจริญรุ่งเรืองนะครับจนทำให้ท่านรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ต่อแต่นี้ไปดวงชะตาที่ท่านตกย่ำแย่นะครับกำลังที่จะเป็นท่อนไม้แห้ง ท่อนไม้แห้งนั้นกำลังจะมีโดนน้ำเข้ามาชำโลมนะครับจะมีดอกไม้ขึ้นมางอกงามทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นสมหวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับไม้แห้ง นะครับกำลังจะผลิบาน นะครับผมน้ำกำลังพัดเข้ามาแล้วช่วงฤดูฝนกำลังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นรีบโกยได้รีบโกยเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน